สีสวยอะ
วินเทจอ่ะ
อุ้ย
ว้าวว้าว
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับEARTH LOLLIPOP นะครับแล้วก็
น้องพร้อมครับ
แทนคุณครับ
เย้วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
Reaction Music Video ครับผมที่เราได้เล่นไป
เพลงใหม่ของเอิร์ธได้ชื่อเพลงว่าเรากลับมาทำร้ายหัวใจกันอีกทำไม Why ไปดูกันเลย
โดนทิ้งแล้ว
วันนี้นี่คือพี่เอิร์ธเป็นคนขับนะครับ
เอาเหรอเป็นคนทิ้งพร้อมเหรอ
เป็นคนทิ้ง คือเป็นคนสั่ง
โอ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย secret
ว้าย
ว้าว คนขับ
แล้วเขามีด้วยซับ
หล่อไหม
เอ้ยเอ้ยอ๋อ ไปไหนกันเนี่ย
เออเดี๋ยวเราขับไป ที่นา
ทำอะไรวะ
ว้
ว้
ว้า
าย
า
ว
อยู่ดีผมมาเฉยเป็นผีปะ
มาทำไมเนี่ย
อุ้ย อ๋อเรื่องราวเก่าๆอะไรอย่างนี้
เพลงเศร้าเพลงเศร้า
เพลงเศร้า
เออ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 อืม
พี่แดนใส่แหวนวะ
เหมือนอะไรอ่ะ แต่งงานใหม่เหรอ
สีสวยอะ
จริง
เนาะ
อืม
วินเทจอ่ะ
อุ้ย
ล้างรถแป๊บพอดีว่าเมื่อกี้แบบขับตกหลุม
<laughs> อ
เอือปัจจุบันละ
ม อ๋อกลับมาแล้วเหรอ
อ้าวแอคอะไร
อืม ร้อนมาก รถร้อนมาก
ขอโทษนะเรามีตัวจริงแล้วอ่ะ
ก็ได้แต่มองอะดิเออเออมองพอดี
ตัวจริงของแท้นั่นคือ
เป็นคิวปิด สีสวยมากเลยเนาะ
เออที่สวยมากเลยอะแสงสวยมาก
พี่จะเศร้าว่าตอนนี้ให้รู้สึกฉันเศร้าอ่ะดูแล้วเศร้าอ่ะ
อืม เศร้าอ่ะ
ว้าวตรงนี้สวยอ่ะ
เออใครขับฉันขับเองเหรอ
โอ
ขับเองอยู่แล้ว
โอ้ my god
้ คอมีใบยัวมาก
อืม
ว้าว เหมือนจะเวลาเลยตอนนี้
อืม อ้าวทะเลาะกันละ
อ่ะ ว้าวว้าว คือไหนพี่เอิร์ธหายไปไหนตอนนี้ โอ้ aggressive aggressive
เออ
ลองเทคลองเทคลองเทค
อันนี้เป็นไร
และ main character คือ
แหวนด้วยนะแหวนไม้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เพลงเศร้า
เศร้าอยู่เศร้าอยู่หมายถึงแบบว่า
จริงจริงเศร้านะตอนนี้รู้สึกเศร้า
เข้าใจถึงแบบว่าเรื่องราวดีๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาด้วยกันไงแต่แบบวันนี้มันต้อง มันไม่ได้นะจูบเหรอ
โอ้ no
นั่นแหละ สุดท้ายแล้วก็ ไม่ควรกลับมา อืม
ก็ทิ้งไว้กลางทางอะดิตรงนั้นไม่มีอะไร
อุ้ย
ไม่ได้กลาง
เลย
ไม่ทักด้วย
ทางมาส่งแล้ว
ไม่ทักไม่คุยอะไรกันด้วย เรากลับมาเรื่องทำไม
เราจะกลับมารักกันทำไม
ถูก
เย้
เป็นไงบ้าง
ให้พี่เอิร์ธพูดก่อนเลย
อ่ะให้เจ้าตัวพูดก่อนเดี๋ยวา
อ่ะรู้สึกว่าสิ่งแรกเลยคือสีสวยมากรู้สึกว่าแสงโทนภาพอะไรเงี้ยมันแบบ ยิ่งขับอารมณ์ของตัวเพลงให้มันยิ่งแบบยิ่งดิ่งอ่ะยิ่งเศร้าเข้าไปอีกอะไรเงี้ย
อืม แต่ว่าเมื่อกี้ react นี่คือยิ้มตลอดเลยใช่ไหม
<laughs>
แต่ฉันรู้สึกฉันเศร้ามากตอนดู
ตอนไหนไม่เศร้าอยู่จริงๆแต่แค่รู้สึกว่าแบบเอ้ยบางทีแบบ มันจะยังไงกันว่าสองคนนี้อะไรเงี้ยแต่แบบไม่อยากจะให้แบบ story มัน ได้มาลงเอยกันเพราะเพลงมันไม่ควรจะต้องกลับมารักกันแล้วไงสุดท้ายก็โอเคตามนั้นก็ในฐานะของคนแต่งเพลงก็พึงพอใจ
อืม อืม
มันเป็นเกียรติมากๆที่แบบแทนได้มาร่วมเล่าเรื่องราว
<laughs> อืม
ที่พี่เอิร์ธแบบอยากจะสื่อสารออกมา
เพราะว่าได้ข่าวว่าก็เป็นงานแสดง
ได้
MV ของพร้อมกับแทนครั้งแรกด้วยใช่ไหม
ใช่ที่แบบได้แตะเรื่องแสดงขนาดนี้
เออที่เป็นแบบ story แบบจริงจังเล่นมีบทมีอะไร
ใช่ เหมือนแบบ คือนี่แบบมันในมุมมองของตัวละครของพร้อมใน MV เนี้ยก็ เอาจริงๆแล้วเหมือนเราได้แบบไปจับความรู้สึกที่เศร้าแล้วก็ความรู้สึกที่เหมือนโหยหาความรักที่แบบไม่มีโอกาสกลับมาแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราเต็มที่กับมันแล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็อยากให้คนดูรู้สึกถึงความรู้สึกที่ตัวละครทั้งสองตัวนี้จะสื่อผ่านบทเพลงของพี่เอิร์ธด้วย
อุ้ยแต่เออว่ารู้นะแบบทุกคนดูแบบดูเล่นชัดอะแบบคนดูเลยว่าเอ้ยอย่างแทนก็มีความแบบ
โตแล้ว
เออมีความแบบตัวเองมูฟแล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็มีแว็บที่แบบว่าเอ้ยมีตาที่แบบหรือจะยังไงกันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นคนที่นั้นพร้อมก็แบบอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันชัด
ไม่ได้แบบมาเล่นๆแล้วอ่ะคือ คือ สุดเรียกได้ว่าสุดท้ายแล้วพี่ก็จะแต่งงานแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วครับมันคือเรื่องจริงกับในเรื่องในอดีตเรียกได้ว่าเราแบบตื่นเต้นว่า
เรากลับมาทำร้ายหัวใจกันอีกทำไมเนาะ
เราไม่ควรที่จะกลับมาทำร้ายหัวใจกันอีกแล้วครับทุกคน
อย่างผมเนี้ยซีนที่แบบเป็นมือที่อยู่บนตักหรือว่าเหมือนแบบเอ้ยจะจับมือดีไหมอะไรเงี้ยคือเป็นซีนที่ improvise ขึ้นมาเองจากความรู้สึก
อ้าวเหรอ
โอ
ใช่คือจริงๆเขาไม่
โอ้ไม่รู้
ได้บ้อกว่าแบบผมต้องทำมือยังไงแต่ว่านะตอนนั้นเหมือนเราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะจับมือนั้นแต่ว่าเราเห็นแหวนแล้วแบบเราไม่สามารถเอื้อมไปจับได้แล้วอะเขาไม่ใช่ของเราแล้วอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ดีกว่า
ส่วนแทนก็ improvise เหมือนกันขับรถไม่เป็นด้วยซ้ำแต่ว่าวันนั้น
ใช
แต่
่
นะเช้าวันนั้นอะ
ว่าเพิ่งเรียนวันนั้นเลยใช่ไหม
เรียนวันนั้น5 นาทีพอแล้วก็ขับ
แล้วเป็นเกียร์กระปุกด้วย
ไปเก็บกระปุกด้วยแล้วอย่างหนึ่งที่ยากคือตอนที่มันแบบ
ใช่
มันต้องไปขับตอนเย็นๆแล้วมันคือช่วงเวลาที่คนออกมาสัญจรเยอะๆนะแบบ6
อืม
โมงเย็น5 โมงเย็นอะไรเงี้ยแล้วมันแบบมันแอบลุ้นเพราะว่ารถมันเยอะแล้วรถแบบชานเมืองมันจะขับเร็วอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ
มันเก่งใช่ปะเวลาเราขับ ใช่ใช่ แต่แทนขับลื่นนะตอนซีนที่เอิร์ธนั่งอยู่ในรถนะก็รู้สึกว่าเอ้ย
จริง
ยังคิดว่ามันเก่งว่ะแบบเกียร์กระปุกมีมันต้องมีคลัชมีอะไรเอ้ยยังขับไม่ได้เลยถ้าแบบเกียร์กระปุกทำไมแทนไม่ได้ถือว่าภาคภูมิใจที่เลือกเอาเขามาแทนมาเล่น MV เพลงนี้ให้กับเอิร์ธนะคะ
ว่าเราก็เป็นเกียรติมากผมด้วยที่เป็นเกียรติ
พวกเราก็เป็นเกียรติมากเลยพี่เอิร์ธที่เราได้มาเล่นเอฟ
เป็นเกียรติเนอะ
เอวีให้พี่เอิร์ธ
เป็นเพลงพี่เอิร์ธแบบพอติดตามพี่เอิร์ธมาตั้งนานมากๆแล้วอะไรเงี้ยเรียกได้ว่าตั้งแต่อยู่เตรียมอุดม
นานแค่ไหน
โง
อืมคือติดตามมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
่ อย่างน้อยก็ได้เข้าไปอยู่ในอัลบั้มของพี่เอิร์ธในหนึ่งเพลง
โอเคก็ดีใจน้องกับแทนได้มาแบบว่าได้มาร่วมเล่าเรื่องกับเพลงของเอิร์ธหนึ่งในเพลงของเอิร์ธนะคะก็ดีใจที่วันนี้แบบว่าได้ดู MV แล้วก็รู้สึกว่าเห็น Final Product มันออกมาดีขนาดนี้ก็แบบดีใจที่วันนั้นเราแบบลงแรงกันไปขนาดนั้นเพราะว่าแดดร้อนมากวันนั้นแต่ว่าทุกคนก็แบบมี energy ตั้งแต่เช้ายันเย็นแบบสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับครับเอิร์ธก็ขอฝากเพลงนะครับเรากลับมาทำร้ายหัวใจกันอีกทำไม
สู้ เออ energy
Why แล้วก็มิวสิกวิดีโอด้วยนะครับที่เพิ่งปล่อยไปก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube RS Music Thailand นะครับ
แล้วก็ฝากในทุก streaming platform ด้วย
ใช่ฝากฟังเพลงด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ไปฟังแล้วก็ไปดูกัน
เรากลับมาทำร้ายหัวใจกันไปอีกทำไม กลับมาตอกย้ำซ้ำๆเรื่องราวที่ปวดใจ ทั้งที่ควรจะเดินจากไปให้ไกล ทำไมใจไม่จำเลยสักที จะกลับมาทำร้ายหัวใจกันไปทำไม